เมื่อก่อน
อ่าอ่าอ่า มาก่อนปิดอยู่เรื่อยนะปิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า
นี่นิ่งขึ้นอาจารย์
อ่า
รู้สึกว่าข้างในมันแน่น
อืม
ข้างในมันก็เรามีสติมาก
อ่า
ข้างในมันแน่น
นั่นแหละ ถ้ามันทำต่อเนื่องมันก็จะแน่นจะ
ค่ะเออ
มากขึ้นไปเรื่อยนั่นมันสะสมแล้วมันมากเอง
มันรู้ด้วยตัวเอง มันรู้ด้วยตัวเอง
เออมันสะสมทีละนิดละหน่อยแล้วมันมากเองไม่ว่าอะไรละเอาจะไม่ว่าความดีความชั่วอะไรถ้าสะสมทีละหน่อยแล้วมันมากเองมันจอมปลวกนะที่แรกมันนิดเดียวมัน
เออ
จนเป็นภูเขาน้อยๆขึ้นมา
ใช่ใช่
ก็เบือดแบบเดียวกันไม่อยู่ที่การทำของเรานี่ใช่ไหม ทำอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนเดินอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนมันจะไม่ถึงจุดหมายปลายทางได้ยังไง
แอบปลื้ม
แต่ต้องทำให้ถูกวิธีนะ
แอบปลื้มปลื้มใจตัวเองนิดหนึ่งว่ามันแน่นขึ้น
อ่า อ่านั่นแหละให้มันทันเนี่ยแหละให้มันทันมันปรุงแต่งมารู้ทัน อย่าไปกับมัน เอามารู้ตัวถ้าใครยังรู้เฉยๆไม่ได้ใครรู้เฉยๆแล้วก็รู้เฉยๆไปทันความคิดแล้วเห็นมันคิดแล้วนะ
ก็เวลาเมื่อก่อนทางบ้านจะมีปัญหาอะไรเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน้องๆจะมีปัญหาอะไรโทรมาเราก็แบบเออรีบเข้าตัวเองเขาเป็นพี่ใหญ่จะรีบเข้าไปโน่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้อ่าปล่อยไป
อ่า อ่า อ่า
ปล่อยไป
มันมันทุกข์เพราะเรื่องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขานี่แหละ
ใช่ใช่ เรื่องน้องๆอ่ะมันต้องเราผู้ใหญ่แล้วบางทีน้องๆคนน้องก็เอาเนี่ยคนนี้อย่างเงี้ย
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ อ่าอ่า
เราก็เข้าแล้วเดี๋ยวนี้เออ
อืม
ก็รู้สึกว่าตัวเองสามารถทำได้ก็คือว่า
นั่นแหละ ก็ก็ค่อยค่อยดูแลกำกับเนี่ยแหละดูอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยให้มันรู้เท่าทันอยู่อารมณ์อะไรมาก็รู้เท่าทันมันคิดปรุงแต่งไปไหนรู้ทันอย่าไปกับมันเอากลับมา เนี่ยถ้ารู้เฉยๆได้ก็รู้เฉยๆไปยังรู้เฉยๆยังไม่ได้ก็เอากลับมารู้ตัวมันออกไปอีกเอามารู้ตัวอีก อ่าเข้าบ้านกลับเข้าบ้านอย่าออกนอกบ้าน กายเป็นบ้านจิตเป็นเจ้าของบ้านมันต้องเข้าเอากลับเข้าบ้านมันออกไปเอากลับเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยมันเนี่ย
ที่พอมันใหญ่ปุ๊บมันก็จะไม่เห็นใครนะอาจารย์
อ่า
พอมันแน่นมันก็จะไม่เห็นใครหมายถึงว่าคนรอบข้างที่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่คนเดียว
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
จะไม่มีใครเลยตรงนั้นไม่มีใคร
นั่นมันก็ไม่ออกไปวุ่นวายเท่านั้นแหละถ้ามันอยู่แต่ข้างในมันไม่ออกไปวุ่นวายเรื่องชาวบ้านหรอกไป
เหมือนกับว่าเรายืนใต้วิหารเราคนเดียว
อ่านั่นแหละที่มันออกไปวุ่นวายเรื่องชาวบ้านเพราะมันมันอยู่ข้างในมันออกแต่ข้างนอกมันส่งจิตออกแต่ข้างนอกอย่างเดียวนะคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีไปเพ่งโทษจับผิดเขาอยู่นู่น แล้วตัวเองมันไม่ดูมันก็ไม่เคยย้อนมาดูเลยมันเขาเรียกส่งจิตออกนอกมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ เป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสหมดเลยส่งจิตออกนอกมันไม่มีใครเหนือกิเลสได้หรอก ท่านอยากเหนือกิเลสก็เนี่ยเอามันไปเอากลับมารู้ตัว กลับไปทั้งวัน มันไปทั้งวันเอากลับมารู้ตัวทั้งวันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไปไหนถ้าทำอย่างนี้เอาแล้วก็เห็นตัวเองอยู่ตลอดทั้งวันแล้ว
มันเหมือนมีพลังนะอาจารย์
อ้าวมันก็กำลังมันสะสมกำลังขึ้นไปเรื่อยสิสติมันก็สะสมกำลังสติไป
มันแน่นมันมีพลังใช่ค่ะ
แล้วก็สมาธิปัญญามันก็ไปด้วยกันนั่นแหละมันไม่ได้ไปไหนหรอกมีสติกับสมาธิปัญญามันก็อันเดียวกันนั่นแหละ เราไม่มีสติเราจะเอาเป็นสมาธิปัญญามาจากไหนสติยังไม่มีเราไปบริกรรมให้มันสงบอย่างเดียวนะ มันจะไปทันอะไรล่ะเวลาโกรธมาก็ไม่ทันความโกรธอีกนะทันเหรอ บริกรรมสามสิบสี่สิบปีทันความโกรธเหรอ อ่าเห็นแต่มันไปกับความโกรธทันทีน่ะนะอันจะฝึกสติอย่างเงี้ยมันรู้ทันเนี่ยมันรู้ทันหมด อารมณ์อะไรมาก็รู้ทันหมดเนี่ยมันเนี่ยมันกิเลสก็บางแล้ว
อาจารย์ถึงว่ามีพลังที่ว่านี่ก็มาจาก
อ่า
ทำอย่างนี้อาจารย์มีพลังขนาดเราเล็กๆน้อยๆเรายังแบบ
อ่า แล้วก็ อ่าไอ้นั่นมันจะมีพลังอะไรก็มีแต่ออกไปข้างนอกพลังอะไรก็มีแต่พลังกิเลสจูงจมูกไปเราออกนอก
กำลัง เป็นกำลังให้เราแบบว่า
มันจูงจมูกไปนั่นพลังกิเลสจูงไปอันนี้พลังของสติมันกลับมาอยู่กับตัวไม่ออกนอก มันไปเอากลับมาข้างในเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็แน่นเข้าไปเรื่อยนะนะสะสมสะสมไปเลย อ่ามันก็ตั้งมั่นเองจิตตั้งมั่นกันเนี่ยทันความคิดก็รู้เฉยๆไปทีนี้เห็นมันคิดแล้วก็ไม่ไปคิดกับมันรู้เฉยๆมันคิดอะไรมากูก็รู้เฉยๆมันชอบไม่ชอบกูก็รู้เฉยๆมึงจะไปหงุดหงิดอะไรกูรู้เฉยๆอย่างเดียวเนี่ยรู้เฉยๆได้แล้วก็ทำอย่างนี้ อ่า จนมันว่างจนมันเฉยไปนู่นละก็ไม่ไปติดว่างไม่ไปติดเฉยมันเป็นอาการหมดละว่างก็เป็นอาการเฉยก็เป็นอาการ
อาจารย์ เราคุยอาจารย์ ตัวรู้เนี่ย มันต้องถึงขั้นวางไหมคะอาจารย์
อะไรนะ
ที่เขาว่ายังมีรู้ให้รู้เฉยๆอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วต้องวางตัวรู้ไหมคะ
เอามันจะวางเองใครจะไปวางมันได้
แต่ต้องวางใช่ไหม
อ่ามันจับเราจับคองูเห่าแล้วเรานึกว่าเป็นปลาไหลเนี่ยตราบใดที่มันยังไม่ไม่ว่าเป็นปลาไหลอยู่เนี่ยมันก็ไม่ยอมปล่อยเออถ้ามันเป็นเห็นเป็นงูเห่าแล้วมันไม่ต้องบอกให้มันปล่อยหรอก
แต่ต้องวางใช่ไหมคะ
เอามันวางเองถ้าเห็นเห็นเป็นงูเห่าแล้วมันวางเองเอามันจะไปกำไว้ได้ไหมล่ะงูเห่าเนี่ยตอนนี้เราโยกเป็นปลาไหลเราก็กำไว้อยู่เนี่ย
ก็เมื่อวานยังคุยกับอาจารย์อยู่ที่
อืม อืม
อาจารย์บอกจริงๆเมื่อวานหนูวางเลยนะ
อืม
อาจารย์บอกมันจะข้ามขั้นตอนว่า
มันวางไม่ได้หรอก มันวางเองมันมันเหมือนเรากินข้าวนะอิ่มแล้วมันมันมันออกจากที่กิน
วางเอง
อ๋อแต่แต่ก็ต้องไม่มีตัวรู้ต้องมีวางใช่ไหมคะ
ข้าวเอง เอา มันก็จะ วางของมันเองก็บอกแล้วมันแม่ไก่มันกกไข่เนี่ยมันได้อุณหภูมิแล้วลูกไก่อยู่ในฟองไข่มันเจาะออกมาเป็นอิสระเองไข่
เมื่อวานยังคุยกับอาจารย์อยู่เรื่องนี้ค่ะ
มันไม่ในเมื่อมันไม่ได้อุณหภูมินั้นมันจะเจาะออกมาได้ยังไงดีไม่ดีไข่มันก็เน่า มันก็ไม่เป็นตัวออกมา เนี่ยถ้ามัน รู้จริงเห็นจริงแล้วมันจะดีดออกจากผู้รู้มามาเป็นรู้อิสระเอง อ่ามันในตราบใดมันยังไม่เป็นอิสระเนี่ยมันก็หลงรู้ติดรู้เนี่ยยังกูรู้กูเฉยกูว่างกูอะไรอยู่นั่นมันมีตัวมีตนน่ะ อันนั้นดีดออกจากผู้รู้
ตอนตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองอ่ะโอ้ยรู้อิสระแล้วไม่อยากอะไรเนี่ยไม่มี
อ่ามันไม่อิสระ อ่า
วางหมดทุกอย่างเฉยหมดทุกอย่าง
นั่นละตายคานี่ไม่ใช่น้อย
ไปเจอเนี่ยไปเจอเมื่อวานที่ว่าเนี่ยพอมันเจ็บเข้าไปปุ๊บเนี่ยอ้าวตัวตนเรายังอยู่
อืม นั่นนะ อืมตายคานี่
คือมันมีตัวเหตุที่ทำให้เราเนี่ย
มันต้องไม่เจ็บ
ยังไม่ผ่านนะ
นั่นแหละ
ยังมีปัญหาอีกนะ
มันต้องไม่มี
นั่นแหละมันถึงจะได้ไปมาแก้ไขแบบนี้ถ้าอย่างนั้นจะไม่แก้ไขนะนึกว่าไม่มีอะไรแล้วนี่มันก็ไม่ได้แก้ไขแล้ว
ใช่ ใช่
อันนี้พอรู้อย่างเงี้ยเออมันยังมีอยู่นี่วาเนี่ย
เธอยังไม่หมด
กูยังเห็นหน้ามึงแล้วเนี่ยมึงโผล่หน้ามาให้กูเห็นแล้ว นี่ก็จะจัดการมันทีเนี้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ
มีเวทนามานะ
นั่นแหละ
บางทีมัน
อืม
รู้เอาไม่อยู่บางทีมันเอา
เพี้ยนเลย
อ่าอ่าอันนี้มันมันก็มีให้จับได้อ่ามันไม่ใช่ว่าเหมือนเดิมแต่ไม่ก่อนนู่นนะเวทนามันจะไม่เหมือนเดิมแต่มันก็รู้ว่าเออยังมีอยู่เนี่ย
ไม่อยู่ ต่าง อาจจะเบาเบากว่า
เออนะมันมันมีอยู่เนี่ยรู้ว่ามันยังมีอยู่กูสำคัญว่ากูมันหมดแล้วมันไม่ใช่นี่วะนี่มันยังอยู่เนี่ยเนี่ย นั่นแหละทีนี้เราแต่ก่อนเรา เราเราว่าเรารู้อ่ามันก็เลยไม่รู้จะไปแก้อะไรมันรู้หมดแล้ว ทีนี้พอรู้ว่าเราหลงเนี่ยเออมันจะหาทางแก้แล้ว แต่ก่อนมันหลงหลงรู้ ใช่ไหมหลงว่ารู้หลงว่าเรารู้เนี่ยอ่าอันนี้ทีนี้เรารู้ว่าเราหลงเนี่ยตอนนี้เราหลงรู้ว่าเราหลงเราจะหาทางแก้ไขนะถ้าเราหลงว่าเรารู้แล้วเราจะไม่แก้ไขนะทีนี้ใครว่ามากูก็ไม่ฟังนั่นแหละ เพราะหลงรู้ไว้แล้ว อันนี้รู้ว่าตัวเองหลงเออมันกูหลงนี่หว่าหาทางแก้ไขเนี่ยมันจะพ้นจากทุกข์แล้วทีนี้
ต้องมีหลงกับรู้สองอย่าง
แสดงว่าสติเราทัน
อ่านั่นแหละ
เราทันไงอาจารย์ทันเนาะเขาขึ้นมาแล้วทันไงสติเรามีสติไงเราทัน
อ่า เออ นั่นแหละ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  นั่นแหละหลงรู้ก็รู้หลง อันนี้เราเราเรารู้หลงเนี่ยเราจะแก้ไขตัวเองได้ก็รู้ว่ามันหลง อ่ามันยังรู้ไม่จริงเออยังหลงอยู่นี่หว่ายังมีตัวมีตนอยู่นี่เนี่ยเนี่ยทีนี้เรามารู้เฉยๆไปเดี๋ยวก็หมดตัวหมดตน
เจสาเป็นไงบ้างหมออาจารย์
อ่าเนี่ยแหละ
ใช้ความเพียรน้อยหลวงพ่อ
อะไรนะ
อ๋อสติ
แต่ความเพียรน้อยค่ะหลวงพ่อ
อ้าวมันก็ไม่ได้เดินจงกรมเอาเป็นเอาตายเลยนั่งจงจนจะตายไม่ใช่นะความเพียรในที่นี้คือมีสติต่อเนื่องรู้ตัวต่อเนื่องเท่านั้นเองนะ
คือบางทีแบบที่หลวงพ่อบอกให้รู้อิริยาบถอย่างเงี้ยบางทีหนูก็เผลอลืมแต่ว่าหนูเคยเฝ้าจิตเหมือนกันว่ามีอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วเห็นมันคิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไปเป็นกับมันอย่างที่หลวงพ่อ
อืม นะ นั่นละมันต้องให้อันนี้แน่นก่อนเนี่ย
แต่ทีนี้อิริยาบถเนี่ยใช่ค่ะตอนนี้หนูว่าหนูยังไม่ค่อยแน่นนะคะ
อดีตบทให้มันแน่นก่อนนะ เออมันแน่นแล้วจนจนอ่า
มันมีเผลอมีอะไรรู้สึกแต่ว่าก็
อ่า อันนั้น
ทำอยู่ค่ะแต่ว่าบางทีก็มีเผลอมีอะไร
อ่าอ่า ไม่เป็นไรมันเป็นธรรมดาแหละมันจะให้มันเป็นนั่นเลยมันต้องตามขั้นตาม step ของมันนะมันไม่ใช่อนุบาลไป ประถมค่อยขึ้นมัธยมมหาวิทยาลัยไปแบบนั้นนะ มันจะไปเรียนรัดเลยทีว่าเออมันจะต้องปล่อยรู้ยังไงเลยมันอะไรแล้วยังไม่เป็นขนาดนั้นจะไปปล่อยรู้อะไร มันก็ต้องตาม step ขึ้นไปนะกว่าจะเหลือแต่รู้อันเดียวผู้รู้อันเดียวเนี่ยมันก็หน่วงมันก็ต้อง
ทำอยู่
สะสมมาเท่าไหร่แล้วนะเราทำมาจนเท่าไหร่แล้วจนจนเหลือแต่ผู้รู้เนี่ยนะเราก็ไปหลงผู้รู้อีกว่าเป็นเราก็เรารู้อีกอ่ะ ก็ไปไม่รอดนะนะนะมันไม่ มันไม่จะไม่มีเราอยู่ในรู้เลยถ้ารู้จริงรู้อันนั้นมันจะเฉยอย่างเดียว เขาเป็นอิสระเขาไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์กับใคร อ่าเขาเป็นอิสระของเขาอยู่อย่างเดียวนั่นอ่า ใครจะเป็นไงเขาก็เฉย มันเฉยอย่างเดียวมันไม่รู้ร้อนรู้หนาวใครหรอกเฉยอย่างเดียวอันนั้นอันนี้เรามันยังไม่เฉยเนี่ยสุขก็ยังกูสุขทุกข์ก็ยังกูทุกข์อยู่นี่ ว่างก็ยังกูว่างอยู่นะ
ยังมี
มาเฉยก็ยังกูเฉยอยู่
ยังมีอยู่
มีเยอะเลยค่ะ
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นนั่นมันก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆมันจนจนถึงจะไปหาแต่ผู้รู้เหลือแต่ผู้รู้อันเดียวอย่างนั้นแล้วก็มาค่อยมารู้เฉยๆแล้ว ผู้ รู้อันนี้มันถึงจะหมดไปแล้วจะเหลือแต่รู้อันเดียวเขาเรียกเหลือธาตุรู้อันเดียว ธาตุรู้ธาตุรู้อันนี้มันจะไม่มีผู้รู้นะมันจะเป็นธาตุรู้อิสระ
ธาตุรู้
อ่า ถ้ายัง
รู้ไม่มีเรา
ต้องดับทุกอย่างก่อนถึงจะมีธาตุรู้ใช่ไหมคะ
เอ้ามันก็มันดับของมันเองอย่างที่ว่าทำเหตุไปแล้วมันจะดับเอง ทำอย่างนี้ตามขั้นตอนไปแล้วมันจะเป็นเองไม่ต้องไปเรียนรัด ทำตามอย่างที่บอกไปถ้ารู้เฉยๆได้ก็ให้รู้เฉยๆไป
เข้ามหาลัย
อ่า
หนูคงจะ
อย่าไปคาดการล่วงหน้า
ไม่อยากรู้ก่อนว่าจะทุกแบบไหมไม่อยาก
ไม่ต้องรู้ ไม่ได้
อยากจะรู้เหลือคนเดียวอยากจะรู้ว่าสอนตรงหน้า
หลวงพ่อประจำเลย รู้ไงหลวง
นั่นแหละอย่าไปคาดการล่วงหน้าตอนนี้นะ
อาจารย์ ปัญญาไปก่อน
คนที่ยัง
ปัญญาไปก่อน
ไม่ทันความคิดยังไม่เห็นมันคิดก็รู้สึกตัวไปก่อนอย่างนี้ไปก่อน
พระอาจารย์อย่างคนไม่เคยยังไม่เคยปฏิบัติอย่างเงี้ยจะสอนเขายังไงคะ
อืม ไม่เคยปฏิบัติกันเนี่ยแล้วก็รู้สึกตัวตั้งแต่เช้ามาตอนมีเวลานั่งกันจะหายใจเข้าพุทออกโทก็นั่งไปเวลานอนก็หายใจเข้าพุทออกโทจนหลับทุกวัน อ่าแล้วเวลาเราไม่ได้นั่งหลับตาแล้วก็มีสติอยู่กับการ
ทำงาน
ทำงานทั้งวันเนี่ยเรามันอยู่เฉยได้จะจับนู่นจับนี่ทำเนี่ยมีสติอยู่เนี่ย มันเผลอไปก็เอามารู้เนี่ยเราจับมันนี้ขึ้นมาก็รู้นี่อ่าเราวางลงก็รู้ให้มันรู้เป็นปัจจุบันอยู่อย่างเงี้ยทำแบบสบายนะไม่ใช่ไปเพ่งไปจ้องไปเครียดอย่างนั้นไม่ใช่นะ
ยี่ห้ออะไร
ปกติ
เป็นเออมันต้องทำแบบสบายเหมือนที่เราไม่เคยภาวนาเนี่ยนะแต่วัดเนี่ยเราเติม
เงี้ย ยี่ห้ออะไรน้ำตาลเท่าไหร่อะไร แต่มันมีตัวรู้ไปรู้มันอยู่
อ่านั่นละมันมันจะเนี่ยมันจะให้ให้ให้มันรู้ตัวอยู่กับการทำงานของเรารู้ตัวมันเผลอไม่เป็นไรก็เอามารู้อีกรู้ตัวอีก
มันมันก็ไม่ไม่ไม่คิดไปเรื่องอื่นไปอยู่ในวิบัติอะไร
อ่า อ่าอ่าอ่ามันก็จะสะสมไปเรื่อยมันก็อาจจะแวบเผลอไปบ่อยใช่ไหมเผลอไปไม่เป็นไรแล้วออกมารู้เหมือนเดิมอีกเผลออีกเอามารู้อีกก็เผลอทั้งวันเอามารู้ทั้งวันแบบนี้
ทำอย่างนี้ไป
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็สะสมในกำลังสติไปทีนี้มันจะเป็นสมาธิจิตตั้งมั่น พอจิตตั้งมั่นก็ทันความคิดนี่ใช่ไหมเห็นมันคิดเห็นมันโกรธเห็นมันหงุดหงิดเห็นมันไม่พอใจนี่ อย่างนี้พอเห็นอย่างนี้แล้วค่อยมารู้เฉยๆเนี่ย เนี่ยตามขั้นตอนเขาต้องทำแบบนี้ รู้เฉยๆไปเรื่อยๆเนี่ยต่อไปมันจะต้องเหลือแต่ผู้รู้กัน
นั่งเก้าอี้ดีกว่า
เออนี่นี่
นั่งเก้าอี้ดีกว่าอันนี้
เออเออนั่นแหละอ่ะ
ที่
นั่นละ
สะดวกกว่ามันไม่เอียง
นั่นละเอา
นี่ไม่มี
นั่นละรู้เฉยๆไปเรื่อยๆแล้วมันจะ เข้าไปทีเข้าทีเข้าจนจนเหลือแต่ตัวผู้รู้เนี่ยแหละ เหลือแต่ตัวผู้รู้ก็ก็รู้เฉยๆไปเหมือนเดิมมาแหละนะไม่ต้องไปเป็นอะไรกับมัน มันจะเฉยไม่จะว่างมันจะสุขจะทุกข์ก็ไม่ต้องไปเข้าไปเป็นอะไรกับมันทั้งนั้นละรู้เฉยๆอย่างเดียวไม่เป็น ถ้าเป็นเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นน่ะนะมีตัวมีตนอยู่ในการเป็นนะถ้าเราไม่เข้าไปเป็นรู้เฉยๆมันจะไม่มีตัวมีตนมันจะพ้นจากทุกข์ นั่นนะตัวตนจะหมดไปเพราะเราไม่เข้าไปเป็น เรารู้เฉยๆอย่างเดียวเนี่ยนั่นแหละ ทำแค่นี้วิธีทำ ทำลายผู้รู้ทำลาย อวิชชาอะไรก็แล้วแต่แค่รู้เฉยๆอย่างเดียวนั่นแหละ มันไม่ต้องไปทำอะไรหรอกมันไม่เข้าไปเป็นอะไรกับมันไม่ให้ราคามันนั่นแหละ ต่อไปมันก็หมดราคาแล้วเราไม่ให้ราคามันเอาสุขก็ไม่ไปสุขกับมันก็หมดราคาทุกข์ก็ไม่ทุกข์กับมันก็หมดราคาแล้ว เฉยอย่างเดียวกูไม่สนมึงแล้วมึงจะสุขจะทุกข์เรื่องของมึงกูรู้เฉยๆเนี่ย ตรงกลางอยู่ตรงกลางอย่างเดียวใครทำทำจิตให้ถึงความเป็นกลางได้คนนั้นจะพ้นจากทุกข์ ทำไมล่ะเราไม่กลางเนี่ยเราเอียงอยู่ตลอดเนี่ยสุขมากูก็ไปทุกข์มากูก็ไป ชอบมากูก็ไปไม่ชอบมากูก็ไปเนี่ยเอียงหมดเนี่ยมันไม่กลางมันไม่เฉย รู้เฉยๆแล้วมันจะหมดตัวหมดตน เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมันแค่รู้เฉยๆมันก็ จบเอง มันจบเอง วิธีทำมีแค่นี้นะแล้วมันจะหมดตัวตนเองหมดราคาเขาไม่ให้ราคาเป็นผ้าเช็ดเท้าเช็ดตีนทีนี้นะ หมดแล้วตัวตนเหยียบย่ำเข้าไปนะตัวตนไม่มีใครจะด่าทั้งวันก็ไม่ไม่ถูกเราเพราะเราไม่มีในอยู่ใน
อืมไม่มีตัว
อ่ามันไม่มีตัวแล้วใครจะไปทุกข์เอาอันที่มันทุกข์ก็เพราะมันมีเราอยู่เนี่ยว่าอะไรก็ถูกเราอยู่ตลอด
ตัวเป็นรักใหญ่เลยนะ
อ่านั่นแหละ
รักเลยนะโอ้โห
นั่นแหละ มันก็ตัวความยึดถือมันถือมันความมีตัวมีตนนี่แหละ
แต่ว่าตัวไอ้ตัวนี้มันหืม
อ่า
แสดงออกมาเลยนะ
นะมันนั่นแหละแล้วทีนี้เราไม่ทันเราไปเป็นกับมันมันก็เลยทุกข์เนี่ยเพราะเราเข้าไปเป็นกับมันนั่นแหละถ้าเรารู้เฉยๆเราไม่เข้าไปเป็นใครจะทุกข์อ่ะ
อืมใช่ป่ะ
เออก็หมดตัวตนก็น้อยลงจางออกจางออกแล้วอุปทานความยึดมั่นถือมันจะยึดมากี่กับกี่กันก็แล้วแต่มันก็จางออกหมดละ ก็น้อยลงน้อยลงความทุกข์เบาออกเบาลงเบาลงการเกิดตายสั้นลง เห็นไหมล่ะก็หดเข้ามาหดเข้ามาแต่ก่อนมันไม่หดอย่างนี้นี่
ไป
กระจายไปทั่วโลกทั่วแผ่นดินเนี่ยความคิดปรุงแต่งไปเนี่ยทีนี้พอสติทันไวมันก็ค่อยหดเข้ามาหดเข้ามาแคบเข้ามาเรื่อย
แต่เรื่องมีแต่เรา
อ่าจนมาเห็นแต่เหลือแต่ผู้รู้เนี่ยเห็นไหมก็เป็นอย่างนี้ก็ต้องทำลายผู้รู้ก็รู้เฉยๆเท่านั้นแหละ เท่านั้นเอง มันอาหารของของอวิชชามันคืออะไรก็คือความคิดปรุงแต่ง
อืม
หลงอาการเนี่ยเราออกไปคิดปั๊บก็มีตัวตนขึ้นมาทันทีกูอยู่ในนั้น
ไม่รู้จะเรื่องอะไรก็ไม่รู้จริงไม่จริงก็คิดอยู่นั่น
อ่า อ่า นั่นละอาหารของอวิชชาคือตัวนั้นทีนี้เนี่ยพอเรา สติรู้ทันอยู่ตลอดมันออกไปหากินไม่ได้คิดขึ้นมาดับพับ
อืม
นั่นมันไม่ได้กินอาหารแล้วเนี่ยอวิชชาไม่ได้กินอาหารผอมลงผอมลงผลสุดท้ายตายเพราะมันออกไปคิดไม่ได้คิดรู้ทันดับพับคิดรู้ทันดับพับเป็นมหาสติเนี่ย ใช่ไหมครับเหมือนถ้าเป็นเสือก็อยู่แต่ในถ้ำออกจากถ้ำไม่ได้เลยเนี่ย ลูกน้องบริวารตายหมดอาหารก็ไม่ได้กินจะออกไปที่ไรเขาก็ซุ่มรอจะ ฆ่าเอาเนี่ยออกเนี่ยออกไปคิดไม่ได้ก็เหมือนกับแบบเดียวกันเนี่ยอวิชชาไม่มีอาหารกินผลสุดท้ายตาย อาหารของมันคือความคิดปรุงแต่งนี่แหละ นั่นแหละเขาเรียกว่าหลงอาการตอนนี้คือหลงอาการ มันจะเป็นอาการอาการว่างบ้างอาการเฉยบ้าง อาการชอบบ้างไม่ชอบบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้างมันเป็นอาการน่ะออกจากผู้รู้นี้ทั้งนั้นแหละ เราก็เอาอันนี้มาเป็นฝึกซ้อมมันนะ คิดมารู้ทันดับพับคิดมารู้ทันรู้เฉยๆนั่นแหละดับพับดับพับคือรู้เฉยๆ ดับทันทีรู้เฉยๆดับทันทีคิดขึ้นมาเท่าไหร่ก็ดับเท่านั้นแหละเรารู้เฉยๆอย่างเดียวนะ นั่นแหละแค่นี้มันไม่ได้ยากมันก็ออกไปกินอาหารไม่ได้แล้วมันก็ตายแล้วเนี่ยออกจากรูไม่ได้เห็นไหมล่ะ ไม่ได้กินอาหารเอ้า ก็ตายเท่านั้นที่มันจะเอาแรงมาจากไหนก็อาหารไม่ได้กินอาหารของอวิชชาคือความคิดนี่แหละความปรุงความแต่ง ไปหลงอาการ อาการ ชอบอาการไม่ชอบอาการสุขอาการเฉยอาการนั้นนะอาการทั้งนั้นแหละนะเกิดดับ อาการพวกนั้นเกิดดับ ไม่ใช่ตัวใช่ตนเอาอะไรมาเป็นตัวเป็นตน ผู้รู้อันนั้นก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนเหมือนกันผู้รู้ผู้หลง อ่าผู้รู้ผู้หลง มันยังรู้ไม่จริงมันรู้แบบหลงหลงมันยังถ้าถ้ามัน คนเนี่ยก็ ก็มันมันมันแจ้งแต่มันก็แจ้งแบบยังไม่แจ้งจริงอ่ะมันแจ้งแบบมัวมัวนะ อ่ามันยังไม่แจ้งสว่างกระจ่างแจ้งเอาจริงๆมันแจ้งแบบมืดมืดมัวมัวอยู่นะ อันนั้นมันยังเป็นผู้รู้ผู้หลงอยู่ เนี่ยเรารู้ไปเฉยๆอย่างเดียวแล้วจบเนี่ยทีนี้จบเลย มันจะเป็นของมันเองมันจะหลุดจากขั้วเองถ้าเป็นผลไม้งอมจัดแล้วหลุดจากขั้วเองไม่ไม่ใครไปเร่งให้มันหลุดวันนี้พรุ่งนี้ได้หรอก อ่า มันเป็นแค่นั้นนะ มันไม่ใช่ของยากอะไรหรอกภาวนาที่มันยากก็เพราะเรามัวแต่ไปบริกรรมให้มันสงบยี่สิบสามสิบปีก็บริกรรมอยู่นั่น อ่าพอสงบแล้วก็ติดความสงบทีนี้ไม่อยากจะทำอะไรพอไป
อยากได้อารมณ์แบบนั้นอีก
อ่าพอมาทำท่าพิจารณากายหน่อยเอาคิดพิจารณาหน่อยนึงเอ๊ะเห็นว่ามันรำคาญเห็นมันมันมันไม่สงบมันวุ่นวายเอามาบริกรรมดีกว่าเนี่ยอยู่แค่นั้นน่ะจนตายคานี่เลย อะไรที่มันไม่ไปไหนเพราะแบบนี้ อ่าทั้งพระทั้งโยมก็เหมือนกันเนี่ยเยอะแยะเด็กหลวงพ่อถามมาติดตรงนี้หมดเลย ไปไหนไม่รอดหรอก ตายแค่นี้แหละมันไม่มีสติก็บอกแล้วจะบริกรรมจนถึงวันตายก็ไม่มีสติเหมือนเดิมเอา ก็ได้ความสงบแต่มันไม่มีสติไม่ทันความคิดความโกรธอะไรเลยแล้วเมื่อไหร่มันจะไปเห็นผู้รู้หรอ มันไม่ได้น้อมเข้ามามีแต่ออกไป ออกอย่างเดียว มันมันไม่เคยอยู่บ้านมันออกนอกบ้านไปเที่ยวอย่างเดียว อ่าอะไร
ว่าบางทีหนูเห็นคนเขาชอบเขาก็มีสติอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน ฟังแล้วมันสติยังไง
อ๋อถ้ามันมีสติมันก็ต้องทันความหงุดหงิดทันความโกรธสิ
ค่ะคือหรือว่าเขาว่าสติของเขาเนี่ยสติที่หลวงพ่ออธิบาย
อ่า นะ ถ้าบริกรรมนี่มันอย่างนี้จะไม่มีสตินะจะบอกให้ ไปถามดูดูซิที่ใครบริกรรมมาห้าสิบหกปีไปถามดูซิมันทันไหมทันความคิดทันความโกรธไหม ก็ไม่ทันเหมือนเดิมมันเนี่ย มันจะทันก็คือมีสติรู้ตัวทั้งวันเนี่ย
สติในที่ว่าเนี่ยก็คือสติจากการลืมตา
ห้ามลืมตาไม่ใช่หลับตาอันนั้นความสงบนะหลับตาเนี่ยคือเน้นให้สงบบริกรรมนั่นน่ะ คือเนี่ยสงบในที่นี้คือสงบแบบลืมตา คิดมารู้ทันไม่พอใจมารู้ทันหงุดหงิดรู้ทัน
ค่ะค่ะ
มันเห็น
เนี่ยมันต้องไม่หลับตา
ใช่ใช่
เห็นทุกอะไรอายะอายะอายะมะทุกด้าน
นั่น ไอ้หลับตาเขาเรียกสมาธิหัวตอ มิจฉาสมาธิเนี่ยนั่งหลับหูหลับตาไปจนตายก็ได้แค่นั้นแหละถ้าไม่พิจารณากายอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำนะ มันมันแต่มันไม่ทำมันไปทำนิดเดียวพอมันไม่ไม่ได้ผลมันก็กลับมาบริกรรมเหมือนเดิม แต่ถ้าทำอย่างนี้มันไม่ต้องไปหลับตา อ่ามันทำได้ทั้งวันก็บอกแล้วตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับเนี่ยเราทำไปที มันก็รู้แบบลืมตาเนี่ยเราทำไปไหนก็รู้เดินไปไหนก็รู้ทำนู่นทำนี่รู้จับอยู่อะไรรู้อย่างอย่างเงี้ยแค่นี้เองภาวนาน่ะมันไม่ต้องไปหลับหูหลับตาจะ เดินจงกรมจนขาลากขาขาดอะไรนั่งซะจน ห้าหกชั่วโมงอะไรอย่างนั้นนะเนี่ยเนี่ยสติความเพียรอยู่ที่สติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ให้มันต่อเนื่องให้สติมันต่อเนื่องให้มันรู้ตัวต่อเนื่องอยู่ตรงนี้เองความเพียรนั่น เอาเรานั่งหลับตาบางทีชั่วโมงนึงอยู่ถึงห้านาทีหรือเปล่าถามหน่อย
ไปไหนก็
เออมันรู้มันไปไหนยิ่งหลับตายิ่งยิ่งยิ่งความคิดยิ่งเยอะ
ใหญ่เลยคิดใหญ่เลย
เห็นมันไปไหนก็ไม่รู้ไร้สาระ
ฮะแต่อันนี้มันไปไหนรู้เนี่ยรู้ตัวทั้งวันเดินก็รู้ว่าเดินทำนู่นทำนี่ก็รู้ตัวอยู่เนี่ยได้ภาวนาทั้งวันเนี่ยต้องหลับตาเลย นั่นเราไปติดรูปแบบ
มันเหมือนมีเพื่อนคู่คิดเลยนะคะแต่ว่าสติมันก็จะอยู่
เนี่ย เอา
แนบกันไปอย่างนี้
เอามันก็อยู่กับตัวเนี่ยมันเป็นอะไรอารมณ์อะไรมาทันมันก็เห็นหมดเนี่ยนะ
เพื่อน
จะอารมณ์อะไรกระทบมากระทบมันก็รู้เท่าทันถ้ามีสติอยู่กับตัวมันทันหมดนั่นแหละการเป็นขี้ข้ากิเลสน้อยลงก็แล้วกันละ กิเลสใช้งานได้ยากเนี่ย เป็นอิสระจากกิเลสทุกข์ก็เบาลงแล้วเพราะไม่ได้ออกไปคิดปรุงแต่ง ไปแป๊บนึงก็รู้ทันเอากลับมาเนี่ยมันก็ทุกข์ก็ลดลงเยอะแล้ว การเป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลงเห็นไหมล่ะ ที่มันทุกข์ก็เพราะอะไรเราไปคิดปรุงแต่งเป็นขี้ข้ากิเลสเนี่ยค่าตอบแทนมันคือทุกข์ล้วนๆไปทำงานให้กิเลส อันนี้มันมันไม่ทันนะเพราะมีแต่หลับตาบริกรรมมันจะไปทันที่ไหน อันนี้ก็ทำมาจนหมดรีบหมดไร้ก็บอกแล้วพิจารณามายี่สิบกว่าปีสามสิบปีเนี่ยก็ไม่ไม่เป็นอะไรให้ ก็มัวแต่คิดเอานะมันไม่ใช่ปัญญาก็บอกแล้วความคิด ปัญญานี่คือเนี่ยมีสติรู้ทันความคิดนี่เนี่ยมันโกรธมารู้ทันความโกรธไม่ไปโกรธกับมันมันคิดมารู้ทันความคิดไม่ไปคิดกับมันนี่เขาเรียกปัญญา มันไม่ใช่จะคิดเอาเนี่ยเอออันนี้ก็ไม่ใช่กูอันนี้ตรงไหนสวยงามเนี่ยคิดไปทั้งวันเลยกว่าหลวงพ่อคิดมางี้ยี่สิบสามสิบปีไม่เห็นมันเป็นอะไรให้ เหมือนเดิมมันแหละ แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนั่นก็ยกไว้นะยกเหนือเก้าเหนือกำเพราะความเพียรท่านสละตายใส่เอาเราไม่ได้ทำขนาดท่าน แต่ถ้าฝึกสติอย่างนี้เนี่ยมัน ไม่ต้องขนาดนั้น อ่ามันความเพียรอยู่ที่สติให้มันต่อเนื่องทำอะไรรู้ตัวอยู่ทั้งวันเนี่ยเขาเรียกความเพียร อ่าไม่เกี่ยวกับหลับตาหรือไม่หลับตาไม่เกี่ยวนะอยู่กับเนี่ยความรู้สึกตัว มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียกความเพียร อ่ามันอยู่แค่นี้ภาวนามันไม่ได้ไป ขนาดนั้นหรอกนะ อันนี้นั่งหลับตาจะให้บริกรรมให้สงบอยู่อย่างเดียวนะกี่ปีกี่ชาติ
อาจารย์ปอก็จะโทรมาเวลาอาจารย์
อะไรนะ
หนูก็รอโทรศัพท์
ใคร
ลูกศิษย์อาจารย์ปอลูกศิษย์ฝ่ายปกครองเขาบอกถ้าอาจารย์มาก็โทรมาตอนห้าโมงห้าโมงครึ่งหนูก็เลยไปเฝ้าแต่โทรศัพท์
เออ เออได้ได้นะ ได้นะ นี่แหละแล้วก็ทำแค่นี้แล้วแล้วมันยากตรงไหนเนี่ยแล้วเราได้ภาวนาทั้งวันเราต้องคอยนั่งหลับตาเหรอ ถึงจะว่าภาวนาต้องคอยหลับตาอย่างเดียวนั่นเหรอ แล้วมันจะทันกิเลสไหมกิเลสมันทำงานอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะมาคอยแต่หลับตาวันละชั่วโมงเนี่ยมันทันเหรอ อันนี้สติรู้อยู่ตลอดทั้งวันไม่ได้ภาวนาทั้งวันต้องคอยหลับตาที่ไหน ก็ลืมตานี่แหละภาวนาลืมตานี่แหละไอเรามันจะคอยแต่หลับตาค่อยว่าภาวนา ก็หลับตาก็มัวแต่คิดเรื่องอดีตอนาคตไอ้คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีไปวุ่นวายแต่เรื่องชาวบ้านเขานั่นแหละ แล้วมันเคยเห็นตัวเองไหมล่ะตัวเองนั่งหลับตาอยู่นี่มันรู้มันไปไหนล่ะใจมันไปไหนมันอยู่กับตัวไหมล่ะ แล้วก็มาโทษไอ้กูนั่งภาวนาตั้งนานไม่เห็นมันสงบอะไรเลยไม่สงบอะไรไปเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสเขาจูงจมูกไปถึงทวีปไหนแล้ว แล้วจะไปทวงถามเอาความสงบมาจากไหนเอามรรคผลนิพพานมาจากไหนเป็นเป็นขี้ข้ากิเลสอยู่นั่น อ่า ก็สติไม่มี ก็อยู่ที่สติก็บอกแล้วก็ทำเข้าไปที่ใครห้ามไว้ทำได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับก็บอกแล้ว ต้องมาละนั่งหลับตาเหรอ ต้องคอยแต่หลับตาเนี่ยถึงจะว่าภาวนาต้องเอาติดในรูปติดรูปแบบอยู่นั่นเหรอแล้วไปไหนรอดเหรอ ติดรูปแบบอยู่นั่น ตายเปล่าเปล่า
อยู่ต่อหน้าหลวงพ่อสติแน่น
อยู่ตรงหน้าหลวงพ่อสติมา
เออ
อยู่ต่อหน้าหลวงพ่อสติแน่นมาก
เออมันก็อย่างนี้มันก็ได้เป็นต่อหน้าลับหลังก็ต้องให้เหมือนกัน
ออกประตูเนี่ยเลย
เออมันไม่ใช่เฉพาะต่อหน้าลับหลังก็ต้องเป็นเหมือนกัน
หน้าหลวงพ่อเอ๊ะเกาหัวก็รู้
สติแตกแล้วหลวงพ่อสติมาปัญญาเกิดแล้ว
เออ เออเอาสติไม่มาจะจะเอามันปัญญามาจากไหนนะ สติไม่มีก็มีแต่กิเลสจูงจมูกไปเป็นขี้ข้ารับใช้มันนะว่าบ่นทุกข์อยู่นั่น
มันก็ทุกข์อยู่นั่น
นะก็ทุกข์ไปเป็นขี้ข้าเขาแล้วใครสุขอ่ะ อืม แต่มันมีสติอยู่กับตัวมันก็ทุกข์มันก็น้อยลงแล้วอยู่มีสติมันไปก็เอามารู้ตัวอีกก็ทุกข์ก็น้อยลงเบาลงหมดแล้ว
อยู่กับลมหายใจ
เมื่อนี่คอยแต่จะไปเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลส อ่ามันเป็นขี้ข้าเขาจนเคยชินมันก็เลยเกรงใจกิเลสเนะ
เหนื่อย เออ
คอยแต่จะ ไปเป็นขี้ข้ารับใช้เขาแล้วก็มาบ่นทุกข์
รู้จังเลยเนาะ
อ่าก็ค่าค่าจ้างค่าตอบแทนของการเป็นขี้ข้ากิเลสไปทำงานให้มันมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้นค่าตอบแทนของมันคือทุกข์ล้วนๆกิเลส มันจะเอาสุขมาจากไหนมาให้เราการไม่เป็นขี้ข้ามันเพิ่งจะสุขมันใช้ไปไหนก็ไปรู้ทันหมด นั่นแหละนะมันใช้ไปโกรธก็เราก็รู้ทันนะไม่โกรธกับมันซะแล้ว อ่าเนี่ยมันรู้ทันอย่างนี้อ่ามีสตินะมันรู้ทันอย่างนี้ไอ้หลับตาบริกรรมมันมีสติรู้ทันอย่างนี้เหรอ อ่าจะติดความสงบอยู่นั่นไปไหนรอดนะ กี่ปีกี่ชาติจะนั่งให้มันบริกรรมให้มันสงบอยู่นั่น ก็ได้แต่ความสงบแต่มันไม่มีสติมันไม่ทัน กิเลสนั่นกิเลสจูงจมูกได้ทั้งวันเหมือนเดิม อะไรมันพูดเหมือนชาวบ้านเขาที่ไหนไปพูดที่ไหนเขาจะตีปากเราเพราะแบบนี้ มันพูดไม่เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหม
เข้าใจง่าย
อ่า มันก็เป็นอย่างนี้
ถ้าทำได้ทุกคน
มันทำได้ทุกคนนะถ้าจะทำอ่ะแต่มันมีตัวหนึ่งที่ไม่ให้ทำมันขี่คอแล้วก็ถือตะขอสับเขกมันไม่ให้ทำมึงอย่าทำ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่านั่นแหละตัวนั้นแหละมันไม่ให้ทำตัวเดียวนั่นแหละอ่า มันเคยชินการเป็นขี้ข้าเขาแล้วมันก็มันสั่งไงก็ต้องเชื่อมันหมดเลย นั่นแหละทุกทุกเพราะอันเดียวนะมันขี่คอไม่ยอมลงหรอกเราทำตามใจมันทุกอย่างเราไม่เคยต่อสู้ขัดขืนมัน
เลี้ยงมันก็จะ
อ่านั่นแหละมันก็ปล่อยให้มันไปหากินทั้งวันน่ะ กลับมามันก็มาขี่คอมาสับมาเขกก็ยิ่งมีกำลังมากก็ยิ่งสับยิ่งเขกเราเนี่ยแต่อันนี้เราไม่ปล่อยให้มันไปหากินรู้ทันเอากลับมารู้ทันเอากลับมาเนี่ยนะไม่ไม่ไปให้ไปหากิน ไปหาไปสร้างภพสร้างชาติเราไปหากินไม่ใช่ไปทำอะไรนั่นไปกับความคิด ตัวที่ไปกับความคิดเนี่ยคือตัวภพตัวชาติเข้าใจหรือเปล่าไปกับความโกรธนะเห็นไหม เราไปโกรธกับมันนั่นแหละนะไปกับมันนะตัวนั้นนะตัวภพตัวชาติตัวพาเกิดพาตายพาให้ทุกข์อยู่ไม่จบไม่สิ้น มาเกิดมาตาย กองกระดูกเท่าภูเขาไม่รู้กี่ลูกก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบเนี่ยเพราะไปไปกับความคิดนั่นแหละมัน ไปโกรธกับมันไปคิดกับมันไปปรุงไปแต่งกับมันทั้งวันนั่นน่ะ ความคิดเขาจะไปรู้เรื่องอะไรเขาก็ปรุงแต่งตามหน้าที่เขาก็เป็นธรรมชาติเขาเอตัวที่ไปกับความคิดตัวนั้นน่ะตัว มหาเหตุตัวตัวมหาภัยนั่น นำทุกข์มาให้อยู่ไม่จบไม่สิ้นนะเพราะไปเป็นทาสรับใช้กิเลส กิเลสใช้ไปไหนก็ไปหมดมันโกรธก็ต้องโกรธกับมันมันไม่ พอใจก็ต้องไม่พอใจกับมันมันสติมันไม่ทันก็เป็นขี้ข้าเขาอยู่ไม่จบไม่สิ้น ตายเมื่อไหร่ก็เกิดมานั้นน่ะนะเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น มันหลงไปกับความคิด นะหลงไปกับความคิดนั่นแหละ ถ้ามีสติแล้วมันไม่หลงเนี่ยมันก็รู้ทันหมดตลอด อ่าอันนี้มันไม่มีสติมันก็หลงสิ มันก็เลยไม่รู้มันก็เลยหลงอย่างเดียวถ้ามีสติแล้วมันจะรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้มันจะเด่นขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็หลงก็น้อยลง การเกิดตายก็สั้นลงไปพร้อมกัน จะอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่รู้เนี่ยทำไงให้มันรู้มากมากมากเข้าเนี่ย ก็รู้ตัวอยู่เรื่อยมันไปก็เอามารู้ตัวมันเผลอเอามารู้ตัวเนี่ย รู้ตัวอยู่ทั้งวันเนี่ยแหละ มีสติอยู่กับตัวทั้งวันเนี่ยแหละมันความหลงมันจะน้อยลงการเกิดตายสั้นลง อุปทานความเคยยึดมั่นถือมั่นมันก็น้อยลงน้อยลงเบาจางออกจางออกความเป็นตัวเป็นตนนะมันจางไปหมดละไอ้นั่นมันไปจางในไงกิเลสจูงจมูกไปทั้งวัน จางออกได้ที่ไหน มีแต่เพิ่มมากขึ้น ไปเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นไปค่อยเพ่งโทษจับผิดเขาอยู่นั้น แต่ลืมย้อนมามองดูตัวเองนะฮะ ยิ่งจะพอก หนาเข้าแล้วกิเลส ถ้าเห็นตัวเองรู้ตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยมันจะบางไปเรื่อยเลยมันนะคิดอะไรมารู้ทันโกรธมารู้ทันไม่ไปเนี่ยบางเท่านั้นแหละตัวตนน้อยลง อยู่แค่นี้นะไอ้สติรู้ตัวทั้งวันเนี่ยแหละความเพียรอยู่ที่สติให้มันยังไงให้มันรู้ตัวอยู่ทั้งวันมันมีสติอยู่กับตัวทั้งวัน เพียงแค่นี้มันไม่ใช่จะไป นั่งหลับตาทั้งวันทั้งคืนมีสติมาจากไหน ก็ได้แต่ความสงบนั่นแหละแต่ไม่ทันความคิดเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่รู้ไปไหนบ้างนั่งไปก็ไม่รู้ไปไหนบ้าง อืมกิเลสจูงจมูกไปไหนมันไม่รู้ก็มาทวงเอามรรคผลนิพพานทำไมจะทำป่านนี้ทำไมมันไม่สงบทำไมมันไม่เห็นมรรคเห็นผลอะไรเบื้อง มันก็ไปนั่งทำงานให้แต่กิเลส มันไม่มีสติอยู่กับตัว อ่า อ่า
โอ้ยฉันน้ำ แล้วก็ฉันน้ำก่อน